สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราก็มาคลิปที่สอง
เนี่ยมึงบอกว่ามึงไม่อยากพูดเรื่องก็จำนวนคลิปเท่าไหร่แต่มึงมาพูดเอง
ไม่ก็คลิปต่อจากคลิปแรกไงใครยังออกตัวไม่ได้ก็
อ่าโอเค
อ่า
ฝากไปดู
ไปดูไปดูคลิปนู้น
ไปดูไปดูคลิปแรก
นะครับ อ่า Teletubbra อันนี้ก็จะมาต่อเนื่องกัน
ใช่ อ่า
อ่า
อ่าพอเราออกตัวได้
ออกได้แล้ว
อ่า
อันที่สองที่เราจะติดก็คือ
เลี้ยวโค้ง
โค้ง
โค้งโค้ง
นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนโค้งกัน แล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับคอมเมนต์และ
ใช่ โอ
โอ้ยค้ลิปที่แล้วขอบคุณ
ย
เยอะ
จริงๆครับ
ทำตัวดังไม่ไหวเลย
เยอะมาก เยอะมาก เยอะที่สุดในชีวิตแล้ว
นะ เออก็ขอบคุณทุกท่าน
ไม่เคยทำคลิปแล้วคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อน
เออก็ไปแค่นี้แหละสั้นๆไปดู
เดี๋ยวไม่แต่ว่าที่เราจะต้องบอกก็คือเราอ่ะจะไม่ได้ออกแบบเดียวคือเราจะแบบออกทั้งแบบบูทรองเท้าแตะแล้วก็เป็นบูทที่ใส่รองเท้าแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วก็บูท
ก็เป็นแบบเวเกต
อ่าเพราะหลายๆคนบอกกันว่า
อืม
พอบูทมีรองเท้าอ่ะมันเล่นง่าย
อ่า
อ่า
แต่ถ้าแนะนำส่วนตัวผมแรกๆอ่ะอยากให้ใส่รองเท้าแตะไปก่อน
รองเท้าแตะ
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าเวลาล้มมันจะไม่เจ็บมาก
ใช่
อืม
ถ้าใส่บูทเลยเจ็บเยี่ยๆ
มันเจ็บถอดยาก
<laughs> อ่านะครับโอเค
ครับก็เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยมันก็จะมีสามประเภทแหละลองไปดู
ชอบชอบแบบไหนก็ลองไป
เลือกเอา
อ่าลองเป็นดูไป
ดูเอาเอง อืม
สำหรับวิธีของผมนะครับ เมื่อเราออกตัวมาได้แล้ว ให้เรานั่งไว้เหมือนเดิม โดยทรงตัวบนบอร์ดไว้ให้ได้นะครับ จนมาถึงบริเวณที่เข้าโค้งนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีทุ่นเตือนหนึ่งทุ่นทางขวามือนะครับ ให้เรานะครับเริ่มกดส้นเท้าและเอนหลังช่วย ถ้าคุณถนัดซ้ายหรือเอาซ้ายนำนะครับ ให้เอนหน้าและจิกปลายเท้านะครับ เพื่อที่เราจะเข้าบริเวณตรงกลางทุ่นโค้งทั้งสองทุ่นนะครับ เมื่อเราเห็นว่าเราสามารถเข้าตรงกลางทุ่นโค้งได้แล้วนะครับ เชือกจะหยุดดึงเราชั่วขณะนะครับ ไม่ต้องตกใจ อันนี้ให้เกร็งตัวเอาไว้เหมือนตอนที่เราฝึกออกตัวเลยนะครับ จากนั้นเชือกก็จะดึงเราต่อนะครับ แรกๆให้เกร็งไว้อย่างเดียวนะครับ ปล่อยให้เชือกมันดึงเราไปได้เลย พอเรานะครับเริ่มชินกับบอร์ดนะครับ ให้เราค่อยๆฝึกยืนขึ้น ถ้าเห็นว่าข้างหน้าเรามีคลื่นหรือว่าเริ่มทรงตัวไม่ค่อยอยู่เนี่ย ให้เราย่อลงหรือว่านั่งลงไปเหมือนเดิมครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะชินกับการเล่นแบบยืนครับผม แนะนำนะครับ ถ้าเรายังไม่ชำนาญกับการเข้าโค้งหรือว่าการเลี้ยวหลบต่างๆนะครับ ถ้าเราเจอคนที่ตกน้ำอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ให้เราปล่อยไม้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไปชนจนเกิดอันตรายร้ายแรงได้ครับ และเมื่อทุกคนนะครับสามารถเล่นบอร์ดรองเท้าแตะนะครับ จนวนครบรอบได้แล้วนะครับ ก็ทำการซื้อบอร์ดและบูทมาครับ แล้วก็มาฝึกท่าเท่ๆกันครับ
อ่าลองมาเปลี่ยนแบบกันบ้าง อันนี้จะเป็นแบบ wakeskate นะครับ แบบ wakeskate ก็ไม่ได้เข้าโค้งไปยากกว่าการที่เราเล่นบอร์ดรองเท้าบูทหรือว่ารองเท้าแตะเลย แต่มันจะเป็นความรู้สึกทางใจนิดหน่อยว่า เอ้ย มันไม่มีอะไรเกาะเท้าเรานะ มันก็เลยจะทำให้เราเกร็งขึ้นประมาณนั้น แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าอ่ะลองเล่นให้ดูทุกคนจะได้รู้ว่า บอร์ดมันมีหลายแบบนะ วิธีการเข้าโค้งเป็นแบบไหน ทีนี้เหมือนกับบอร์ดอื่นๆเลยครับ พอเราเข้าเล่นได้ปุ๊บอยู่ตรงกลางสลิงแล้วเนี่ย เราจะเห็นขวามือเนี่ยปุ๊บพอเราเห็นลูกสีแดง เราก็กดส้นเท้าลงหรือเรียกง่ายๆว่าเปิดปลายเท้าขึ้น มันจะช่วยให้เราอ่ะไปด้านขวาได้ง่าย พอทีนี้เราก็ประคองตัวเองให้มันไปด้านขวาไปด้านขวา ส้นเท้าลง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 มันก็จะเอียงขวาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ พอทีนี้เราจะเห็นทุ่นสองทุ่น เราต้องพยายามทำให้มันเข้าอยู่ในระหว่างนั้น จะเยื้องซ้ายเยื้องขวาหรือตรงกลาง แล้วแต่ถนัดเลย เอาให้มันเข้าไว้อยู่ข้างใน พอเข้าในปุ๊บเราจะได้ยินเสียงสลิงดังแก๊กก็คือมันจะดึงเราไปทางด้านซ้ายและทีเนี้ยจังหวะที่มันดังแก๊กเราไม่ต้องกดส้นเท้าแล้ว เราก็แค่กดปลายเท้าลง มันก็จะไปด้านซ้ายและอ่ะประมาณนี้ เหมือนเดิมพอเราเข้าที่โค้งสองเราก็กดส้นเท้าลงเหมือนเดิม เปิดปลายเท้าขึ้น เสร็จแล้วก็เกร็งแขนไว้ เหมือนเดิมเลย มันก็จะผ่านโค้งไปได้ wake skate มันก็จะยากกว่านิดหน่อย แต่ก็ไม่ยากเกินไป คิดว่าถ้าใครอยากลองเล่นก็เล่นกันได้ครับ แต่เริ่มต้นถ้าอยากจะเอาชัวร์ก็เล่นบอร์ดรองเท้าบูทหรือรองเท้าแตะให้ชินก่อนก็ได้ครับ ค่อยมาเล่น wake skate อ่ะมาดูอีกรอบเหมือนกันเลย พอเราเล่นเข้าทางตรงมาสักพักแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าด้านขวามือเนี่ยมันจะมีทุ่นสีแดงอยู่ใช่ไหมพอมันมีทุ่นสีแดงปุ๊บเราก็กดส้นเท้าลงเปิดปลายเท้าขึ้น มันก็จะออกไปด้านขวาแล้วเห็นไหมมันก็อ่ะเนี่ยออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วพอมันออกไปปุ๊บพอเราเห็นทุ่นสองทุ่นปุ๊บเราพยายามรักษาตัวเองให้อยู่ในนั้นไว้ พอสลิงมันดังแก๊กปุ๊บเราก็กดปลายเท้าลงทีนี้มันก็จะกลับไปซ้ายเหมือนเดิมแล้วเราก็จะเข้าโค้งได้ปกติ แต่หลักๆก็คือต้องเกร็งแขนไว้ด้วย ไม่ใช่แค่กดเท้าอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะดึงตัวเราไป เราก็ต้องกดปลายเท้ากลับเสร็จแล้วเราก็เกร็งแขนไว้ ประมาณนั้นลองดู
สำหรับนิวนะจะเล่นซ้ายให้ดูนะครับ ขวาเดี๋ยวเป็นรอบหน้านะ ส่วนนี้เลยทางตรงนะครับอยากให้พยายามลองเลี้ยวขวากับเลี้ยวซ้ายดูนี่ อันนี้เลี้ยวซ้ายกดส้นเท้าเลี้ยวขวากดปลายเท้าและเอนตัวจะเลี้ยวไปฝั่งไหนก็กดฝั่งนั้นง่ายๆเลย แล้วก็เอนตัวไปข้างหน้ากับเอนตัวไปข้างหลังนะครับพอจะถึงโค้งปุ๊บพยายามนั่งลงนิดนึงนะนั่งลงย่อลงนิดนึงแล้วก็บิดให้เข้ากลางทุ่นนะครับ พอเข้ากลางทุ่นปุ๊บเห็นไหมนิวจะหันบอร์ดไปด้วย ให้มันไปทางตรงเดียวกับสลิงเลยนะครับอ่ะฉีกต่อให้เข้ากลางทุ่นนะครับ เข้ากลางทุ่นเสร็จก็เอียงบอร์ดไปเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมแค่นี้แหละ ส่วนข้างขวานะครับ เหมือนกันเลยพยายามลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดู เลี้ยวซ้ายก็ก้มหน้าลงนะครับ แล้วก็จิกปลายเท้า ส่วนเลี้ยวขวานะครับ ก็แค่เอนหลังแล้วกดส้นเท้านะครับ แล้วก็พอเจอทุ่นเตือนเห็นไหมอันนี้เราต้องพยายามเลี้ยวขวาหรือเอนหลังนะครับ เอนหลังกดส้นเท้าไป แล้วก็ย่อตัวด้วยนะ เวลาก่อนเข้าโค้งอย่าลืมย่อตัวนะครับ เอนให้เข้ากลางทุ่นให้ได้ พอเข้ากลางทุ่นปุ๊บย่อเหมือนเดิมครับ เกร็งแขนย่อ อ่า เจออีกทุ่นหนึ่งเอนเข้ากลางทุ่นครับ แล้วก็ย่อเกร็งแขนไว้ แค่นั้นแหละครับ ไป ลองทำกันดู